สวัสดีเจ้า พามาดูอโรคยา ลมแรงมาก อากาศดีค่ะ อยู่แต่ในอโรคยา แล้วก็รับเคสดูเคส สำหรับคนที่ติดโควิด แล้วก็ บ่มีเตียงเจ้า ตอนนี้ปัญหา อยู่ที่ว่า ยามีครบหมดแล้ว ได้หมดแล้วฟ้าทลายโจรก็ได้ ตำรับกระชายขาวพ่อปู่ชีวก หรือว่ากระชายขาวตำรับเทพนางไม้ได้ครบหมดแล้วค่ะ ติดอยู่ที่เม็ดแคปซูล มีการกักตุนเม็ดแคปซูลแล้วเพิ่มราคาขึ้น จากที่เราเคยซื้อลังหนึ่ง เจ็ดพันห้า เก้าพัน ตอนนี้ลังหนึ่งสามหมื่นห้า ยังบ่ได้เลยค่ะ เม็ดแคปซูล สามหมื่นห้า เมื่อเช้าเลยคุยกับน้องขวัญ ให้น้องขวัญ ซื้อแคปซูลจากอเมริกาแล้วส่งด่วนมาเลย หนึ่งล้านเม็ด ก็ สำหรับท่านที่ ติดต่อมาต้องขอขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่า มันหมดจริงๆ หมด หมด ตั้งแต่ก่อนที่จะกลับมาเชียงใหม่ น้องขวัญส่งมา ก็คิดว่า น่าจะไม่เกินเจ็ดวัน แล้วเราน่าจะมี ยาที่จะ มอบให้ เรียกว่าบริจาคแล้วกัน มอบให้สำหรับผู้ที่ติดเชื้อไม่มีเตียง ไม่มีอะไรกินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าพวกเราตามพวก ข่าวต่างๆ ก็มีเทคนิคการใช้สมุนไพรหลายอย่างง่ายๆ ที่เคยไลฟ์สดไป ให้ฟังนะคะ บอกว่าจะเป็นการที่กินขิงข่า ตะไคร้ หอมแดงกระเทียม แต่ละวันนี้ตอนนี้รู้สึกว่ากลิ่นกระเทียมน่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่า สามขีดถึงครึ่งกิโล กลิ่นหอมแดงกลิ่นกระเทียมคือ กลิ่นนี่ ไม่ต้องพูดเลยค่ะ กลิ่นปากนี่ <laughs> สุดๆเลย ต้อง ต้องยอมค่ะช่วงนี้ แล้วก็พยายามทานขมิ้นนะคะ ขมิ้น นะคะ ขมิ้น หอมแดง กระเทียม กระเทียมให้ได้หลายๆหัวเลย แล้วก็ ทานน้ำอุ่นค่ะ ตอนนี้กำลังทำ สูตรจากที่เรา จากที่เราอ่ะ นี่ จากที่เรา ทำเคสมาเนี่ยแล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ นะเพราะว่าถ้าของอเมริกาเนี่ยก็จะมีความพร้อม ก็จะมีความพร้อม มากกว่าเมืองไทย ในเรื่องสมุนไพรเยอะเลยอย่างตอนนี้อเมริกาก็มีการติดเชื้อกลับมาก็จริงแต่ว่า คือความเขาเรียกว่าอะไรความวิกฤตมาเหมือนเมืองไทยเพราะว่าไม่ว่าจะธุรกิจ ถ้าเกิดว่ารัฐสั่งปิดที่ไหนเขาจะมีการจ่ายค่าเช่าให้ บริษัทพนักงานที่ไหนไม่มีงานทำ ก็จะมีรายได้ให้มันจะไม่วิกฤตเหมือนกับประเทศไทยที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะตอนนี้สุดๆเลย พวกเราก็อย่าเห็นพวกข่าวพวกอะไรหมอออกมาไม่ไหวไม่มีเตียงล้นเตียง ไอ ซี ยู ล้นนะคะกรมการแพทย์กรมอะไรออกมาคุยกันหมดฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือเข้าใจในธรรมชาติเรียนรู้ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดถ้ายังไม่ได้ยา นะคะถ้ายังไม่ได้ยาอะอยากจะ <laughs> ถ้ายังไม่ได้ยาก็หาสมุนไพรใกล้ตัว มาต้องรออะไรทั้งนั้นค่ะวันนี้หมอที่ดีที่สุดในโลกก็คือตัวเราเอง ก็ถ้ามีเวลาก็จะออกมาทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดแล้วมาฝากพวกเราในเรื่องของ สภาพวิกฤตตอนนี้นะคะเมื่อวานอาจารย์หมอ ไกรสอนก็มาพูดกันหมอก็พูดค่ะไปดูในข่าวนะคะว่าเราจะดิ่งเหวลงเรื่อยๆจนถึงอย่างน้อยที่สุดเดือนกันยานุ่น ยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะสภาพจิตใจสำคัญมากถ้าเราเครียดเราอะไรเนี่ย ภูมิมันก็จะตกนะคะ กินสมุนไพรเยอะๆหาสมุนไพรไว้ค่ะอโรคยาปรมาลาภาเจ้า ในความเป็นห่วงนะคะแม่มดกัญชาเจ้า